สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับอ่า Strike Freedom ของค่าย Daban นั่นเองนะครับตัวนี้มาในรหัส แปดแปดศูนย์สอง นะครับซึ่งตัวนี้ออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วผมก็ซื้อมันนานมากแล้วนะครับเป็นตัวแรกๆเลยที่ผมซื้อมาประกอบนะเอ่อตัวนี้ติด decal ไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งซึ่ง ในคู่มือนะครับในคู่มือเขาไม่มีวิธีการติด decal มาให้นะทุกคน คู่มือมาเป็นคู่มือสีหน้าปกแบบนี้นะครับ มันก็ยังไม่มีวิธีการติด decal มาให้ผมก็ลองดูเอาจากตัวหน้าปกแล้วก็ตัวที่กล่องเอาแค่นั้นนะครับไม่ได้ติดอะไรเยอะนะครับบางจุดแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยมันไม่มีวิธีการติด decal มานะทุกคนตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาก๊อปของค่าย Bandai คือก๊อป Metal Build มาเลยนะครับก๊อปมาได้แบบเหมือนมากๆเลยนะทุกคนซึ่งใครที่ยังไม่เคยได้จับ Metal Build นะครับลองเอาตัวนี้ไปต่อเล่นกันดูก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเหมือน Metal Build เลยนะครับแต่แค่สีมันอาจจะ ไม่ได้เงาเหมือน Metal Build นะในส่วนของตัวนี้นะทุกคนที่สวยและเด่นที่สุดก็คือ ตัวโครงของเขานั่นเองนะครับตัวโครงของเขาเนี่ยมันเป็นสีทองทั้งอันเลยนะทุกคนมันเป็นสีทองทั้งหมดเลยแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเขามันเป็นโครงเป็นพลาสติกธรรมดาใช่ไหมทุกคนสีเทาๆอะไรเงี้ยแล้วเขาไปชุบสีทอง coating มานะครับซึ่งมันทำให้ตัวพลาสติกมันหนา มันหนาพอมันหนาเสร็จแล้วเรามาประกอบมันค่อนข้างที่จะแน่นนั่นเองนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวช่วยคือวัสลีนไม่ได้ทาไม่ได้อะไรเลยนะครับยัดไปเลยนะครับไม่แน่ใจว่าผมจำไม่ผิดตัวนี้ผมก็ไม่ได้เหลาไม่ได้อะไรมันนะครับแต่แค่ยัดเข้าไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ประกอบแล้วเจ็บนิ้วมากๆซึ่งล็อตใหม่ๆล็อตหลังๆนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับนี่น่าจะเป็นล็อตแรกล็อตแรกก็คือมันมันจะมีลายที่ฐานมาแบบนี้ทุกคน ล็อตหลังๆต่อๆมาน่าจะไม่มีลายที่ฐานหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะไม่มีลายที่ฐานนะครับเพราะว่าเห็นรีอะไรล็อตหลังมาคือไม่มีลายอะไรที่ฐานเลยนะทุกคนต้องเอามาซื้อ decal มาแปะที่ฐานเองอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่มันคู่กันนะครับเลยนะครับ นี่ใครมีตัวนี้แล้วและยังไม่มี Wing of Light ก็ต้องไปหากันนะครับราคาตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มเลยสำหรับราคาของมันนะของมันนะเพราะว่าตอนนี้ราคาได้อยู่ เจ็ดแปดร้อย นะครับผมก็ได้มาพร้อมกับเจ้าตัวมันนั่นแหละครับซื้อมาพร้อมตัวเลย เออค่อนข้างที่จะนานแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันแล้วเราจะไปใส่ในตัวหุ่นให้ดูนะครับว่าใส่ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาพูดกันถึงในส่วนของตัวมันก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ตัวนี้ ของที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคนเขาให้ปืนมาทั้งหมดสองกระบอกแบบนี้นะครับมีกระบอกนี้นะครับแล้วก็จะเหน็บอยู่ที่เอวอีกหนึ่งกระบอกนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสามารถเหน็บเอวได้นะทุกคนแล้วก็จะมีปืนอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับปืนนี้มันก็จะสามารถยืดต่อให้มันยาวๆได้นะครับผมว่าเหน็บไว้อยู่ด้านหลังนะ อ่ะ ประมาณนี้สามารถยืดออกมายาวๆได้แล้วก็ตัว ปืนตัวนี้นะครับสามารถต่อให้มันยาวได้นั่นเองนะครับนะปืนมันก็จะมีมาสองกระบอกแบบนี้นะครับมันสามารถเอามาต่อได้นะครับทุกคนต่อให้มันยาวต่อให้มันยาวขึ้นนั่นเองนะครับชิ้นหลังนะครับแล้วก็บิดออกมานะครับบิดไปข้างๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะทุกคนนี่นะครับปืน ข้างหลังด้ามข้างหลังนี้ก็สามารถยืดได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ปืนยาวแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อชิลโล่นะครับมันก็จะมีมาให้สองอันนะครับ อันเล็กๆสองอันนะครับแล้วก็มีแบบตัวนี้นะครับสีลุ้งๆแบบนี้นะครับเป็นแบบใสๆนะครับมีมาให้สองอันเหมือนกันตัวนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่มีมาให้สองอันแบบนี้นะครับเราจะติดนะครับก็แกะอันนี้ออกนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมก็สามารถใส่ได้ทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ ตัวโครงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นเวลาประกบหรืออะไรนะครับแล้วก็จะมีจุดที่มันหลวม หลักๆเลยนะครับจุดที่มันหลวมก็คือจะเป็นตรงช่วงเท้ามาซะมากกว่านะครับตัวนี้นะครับที่ที่ผมได้มาก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรหลวมนะครับมีแค่ตรงเท้าตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่ตรงเกาะเท้าตัวนี้เนี่ยคือชิ้นเนี้ยหลุดง่ายแล้วก็ชิ้นข้างนี้ครับซ้ายขวาเนี่ยคือหลุดง่ายนะครับ ส่วนข้างเนี้ยผมก็ใช้กาวฝาเขียวไปแล้วนะครับ กาวฝาเขียวแบบตัวนี้นะครับเนี่ยกาวตัวนี้นะครับก็พอใช้ได้มันไม่ได้ติดแบบหนึบเลยนะไม่ได้ติดแบบแน่นแข็งทนทานอะไรขนาดนั้นนะครับมันสามารถที่จะมาแกะได้นะครับ เราติดไปแล้วใช่ไหมทุกคนเราอยากแกะก็สามารถแกะออกได้นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ นี่ข้างนี้ก็คือแน่นแล้วคือขยับได้อะไรได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงช่วงแขนก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของแขนตัวนี้นะครับมันก็ เปิดได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็เปิดได้เอียง เอียงได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเอียงเปิดเกาะข้างในอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ข้างนี้ขยับได้นิดนึงนะครับ พวกขยับพวกข้อพวกอะไรค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเพราะว่าโครงมันชุบมาเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ ชุบมามันก็เลยแน่นนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคมันก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีมันเอามาจัดท่าอะไรได้ประมาณนี้ในส่วนของตรงแขนมันก็จะมันก็เอียงขึ้นได้นะครับ ในส่วนของตรงรายละเอียดของตรงเกาะของเขานะครับ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับที่เขาทำมาคือทุกส่วนนะครับมันจะไม่มันจะเห็นสีทอง แลบๆออกมาตามเกาะตามปีกตามหน้าอกอะไรพวกนี้เห็นไหมครับไม่ได้ชิ้นสีทองก็จะอยู่ด้านในนะครับมีจนกระทั่งไหล่ด้านบนเนี่ยครับด้านข้างด้านอก ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิดออกได้นะครับ ตรงนี้นะเปิดออกไม่ได้ นะครับประมาณนี้นะครับ แลบทุกส่วนเลยนะทั้งเอวทั้งเกาะข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็โยกเอียงได้นะ นี่ข้างหน้าก็สามารถเอียง ประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของด้านข้างตัวปืนที่เหน็บเอวนะครับตัวนี้มันสามารถยืดออกมาอย่างนี้ได้นะครับนี่อ่าเอียงแบบนี้ได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มี ตัวนี้ beam saber beam saber ก็มีมาให้สองอันเป็นใสๆนะครับที่ผมได้มาคือ งานมันเนียนอยู่นะทุกคนถ้าใครอยากได้เงาๆนะครับก็แนะนำให้ไปพ่นเคลือบเอานะครับเคลือบใสนะครับมันก็จะเงาเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถ ชิ้นนี้นะครับเอามาเหน็บตรงเอวได้ด้วย มันก็จะเหน็บอยู่ประมาณนี้นะ นี่ ถ้าจะเหน็บปืนนะครับก็สไลด์ลงนั่นเองนะครับ นี่ดันสไลด์ลงมาแบบนี้นะทุกคนนี่มันก็สไลด์ขึ้นลงได้นั่นเองนะครับกระโปรงหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาปืน ที่มันเหน็บอยู่ข้างเอวนะครับเอามาไว้ด้านหลังแบบนี้นั่นเองนะครับทั้งสองข้าง เราก็จะมีแกนตรงนี้นะทุกคนเราก็เอามาเหน็บตรงนี้ได้นั่นเองนะครับข้างๆมีรูนะ เราก็เหน็บเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเก็บ แบบนี้นะครับด้านข้างก็เก็บไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่าในส่วนของขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันแน่นดีนะแล้วก็ รายละเอียดของเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับในส่วนของขานะทุกคนดูนะ ในส่วนของชิ้นโครงนะครับมันก็คือมันจะแลบๆออกมาหมดเลยนะเนี่ย นี่มันก็จะแลบๆออกมาแบบนี้นะสีทองคือ มันจะแลบออกมาให้เราเห็นหมดเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ข้างหลังโล่งๆนะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับพับได้โยกได้นะสองชิ้นนี้นะครับ ขานี่ก็ขยับได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่แค่ตัวนี้มันหลวมเราก็แต้มๆกาวไปนิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับกาวฝาเขียวเพื่อเราจะแกะออกนะครับใช้ได้นะครับ ก็ ขยับได้ดี นะครับในส่วนของจอยตัวนี้มันเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับเป็นพลาสติกเหมือนยางนิ่มๆนะทุกคน แกะให้ดูโครงเท้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะแกะให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีในส่วนของคลิปแกะกล่องกับสองแผงสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าต่อไว้นานมากแล้วนะครับ ในส่วนของชิ้นสีทองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งอได้เยอะมากเลยนะครับในส่วนของขา นี่แบบนี้เลยนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อืมประมาณนี้นะครับในส่วนของช่วงโครงช่วงเท้านะครับเนี่ยมันจะเป็นจอยยางสีเหลืองๆแบบนี้ครับนี่ก็นานแล้วนะครับมันก็ไม่แตกไม่อะไรนะทุกคนมันก็ยังดีอยู่นะแน่นด้วยนะครับในส่วนของจอยตรงนี้นะ สำหรับตัวนี้ก็โอ้โหหลายปีแล้วนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราต้องเอามายืนกับฐานนะครับมันถึงจะสวยนะทุกคน ครับผมมันจะมีตัวต่อฐานมาให้อีกนะทุกคน อันนี้จะเอาไว้ใส่ด้านล่างของฐานนั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไอ้ปีกสีฟ้าๆนะครับมาเสียบตรงนี้นะครับ ในส่วนของฐานเขาก็จะมีรูตรงนี้มาให้นะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับเราก็เอานี้ไปวางนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับมาวางนะครับ เราก็กดลงไปตรงร่องเลยนะมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นขั้นๆแบบนี้นะครับทุกคน อ่ะแล้วเดี๋ยวจะเอาปีกสีฟ้ามาเสียบตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับตัวนี้ ก็มาต่อกันเหมือนกันนะครับไปเสียบตรงรูที่เดียวกันเลยนะทุกคนก็เขาจะมีเสามาให้ใช่ไหมครับนี่เสาแบบนี้นะครับใสๆนะครับ เราก็มาเสียบตรงร่องนี้ครับ เสาตัวนี้สามารถดัดได้นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะดัดเป็นท่าไหนนะครับ เอียงไปข้างหน้าเอียงไปข้างหลังนะครับก็เสียบได้นะแบบนี้นะ เอามาเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นพวกนี้นะครับ ก็จะเสียบเอาไว้แบบนี้ สีฟ้าแบบนี้นะทุกคนเราก็ถอดออกมานั่นเองนะครับเราก็เอามาเสียบตรงไหนเสียบตรงนี้เลยอ่ะก็จะเสียบได้ประมาณนี้นะครับผมมาเสียบแบบนี้นะครับผมนี่ในส่วนของฐานนั่นเองนะครับ นี่ส่วนของฐานตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับทุกคน มาข้างล่างก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน อ่าประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมหยอดแก้หลวมไปนะครับไม่งั้นมันจะจัดท่าไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะมันจะหล่นนั่นเองนะครับอันนี้หยอดแก้หลวมไปแล้วนะครับมันก็เลยจะค้างได้แบบนี้นะทุกคน อืมประมาณนี้นะครับผม ขยายปีกแล้วมันก็จะอลังการแบบนี้หน่อย ผมมองยังไงตัวนี้มันก็สวยนะทุกคนมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันสวย สวยมากๆเลยนะแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ประกอบตัวนี้นะต้อง ต้องลองต่อดูนะถามว่าเอ่อประกอบยากไหมมันไม่ยากนะครับประกอบมันไม่ยากนะครับมันจะแน่นในส่วนของโครงในอะไรนิดเดียวเองโครงในมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็หาตัววัสลีนหาตัววัสลีนนะครับมาช่วยนิดนึงนะครับเวลาเรากดเวลาเราอะไรจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับแล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับถอดง่ายเผื่อเวลาประกอบผิดหรืออะไรนะครับก็แกะออกง่ายนั่นเองนะครับมันก็จะแน่นแค่ในส่วนของตัวโครงที่เป็นสีทองชุบแบบนี้นั่นเองนะครับนอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรนะในส่วนของเท้าก็หลวมหลวมนิดนึงก็หากาวหยอดไปแค่นั้นนะครับ กาวฝาเขียวหยอดไปสามารถแกะได้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ปีกแสงให้ดูกันนะครับว่าออกมาแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใส่ปีกกันดีกว่านะครับ นี่นะครับในส่วนของปีกนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะนะครับแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับผมว่าเสร็จออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงนะทุกคนเราไปประกอบกันเลยนะครับ มันก็จะมีชิ้นใหญ่ๆนะครับชิ้นใหญ่นะครับมีมาให้สองชิ้นนั่นเองนะก็จะมีข้อต่อตรงยึดปีกนะทุกคนนี่สองชิ้นใสๆแบบนี้นะ เราก็มาเสียบ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นใสๆอีกอันนึงนะครับ ก็ไปเสียบที่ตัวนะครับตัวนี้ อ่ะปีกแบบนี้นะทุกคนแล้วก็อ้ามออกนั่นเองนะครับแล้วก็เอา ใส่เข้าไปด้านด้านนี้นะทุกคนลองดูด้านให้ถูกนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับดันเข้าไปเลยนะครับ จับให้มั่นนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แน่นครับดันยาก อ่ะเข้าแล้วนะครับก็กดสีดำลงไปนั่นเองนะครับ อ่ะหนึ่งข้างจะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห คน คือมันใหญ่มากๆเลยนะครับมันพื้นที่นี่คือคุณต้องมีตู้แบบโอ้โหสี่สิบห้านี่ความยาวของปีกทั้งสองฝั่งนี้นะครับสี่สิบกว่าเซนเลยนะครับสี่สิบห้า ห้าสิบเซนเลยนะครับปลายปีกนะครับโอ้โหใส่ปีกแล้ว อลังการเลยนะครับทุกคน อ่ะก็จะเป็นในส่วนของชิ้นนะครับที่เขา ให้มากับตัวปีกนะครับนี่นะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็เอาข้อต่อนะครับข้อต่อที่เขาให้มานะครับนี่ ก็ต่อเข้าไปกับตัว ตัวนี้นะครับยาวๆนี่นะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ ข้างในปีกสีฟ้าตรงนี้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ มาเสียบที่ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับใครจะเอาแบบสั้นแบบยาวนะครับแบบนี้ได้หมด อ่ะเราใส่เสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่อ่ะพอใส่เสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอตัวสีฟ้าตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ใครจะต่อให้มันสั้นให้มันยาวยังไงก็ลองดูนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน อืม อ่าก็ใส่ปีกแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปีกของ Strike Freedom ตัวนี้นะครับทุกคนก็ลองดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับแต่ผมแนะนำเลยว่าของมันต้องมันต้องมีนะครับทุกคนสำหรับถ้ามีหุ่นแล้วปีกตัวนี้ก็ต้องมานั่นเองนะครับอ่าพอใส่แล้วมันก็จะอลังการแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ คลิปนี้ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวแผงหรืออะไรไม่ได้มาแกะให้ดูนะครับเพราะว่า เอ่อตัวนี้ประกอบไปแล้วนะนานแล้วแล้วก็ดีคอก็ติดไว้แล้วนะครับผมอยากไปทำเพิ่มเติมก็คือแค่ตัวในส่วนของ เอ่อสี ผมอยากไปพ่นเคลือบเงาแค่นั้นเองนะครับให้มันเหมือนตัว Metal Build แท้เลยนะครับเพราะว่าตัว Metal Build อ่ะมันก็สีโทนประมาณนี้นะครับไม่ได้ขาวนะครับมันออกเทาๆแบบนี้แหละเอ่อแต่ชิ้นส่วนของเขาอ่ะคือ part เกาะพวกอะไรเงี้ยมันเงานั่นเองนะครับมันจะเงาเป็นเหลือบๆนั่นเองนะครับในส่วนของเกาะของตัว Metal Build นะครับถ้าตัวนี้เอาไปพ่นให้มันเคลือบเหลือบๆอย่างนั้นได้ก็ถือน่าจะสวยน่าจะสวยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Strike Freedom ตัวนี้นะครับก็ลองไปดูนะครับตอนนี้เอ่อน่าจะยังมีของอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับในตัวก็น่าจะอยู่พันกว่าบาทนะครับปีกก็น่าจะอยู่ราคาประมาณนี้เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับอ่าทั้งสองอย่างก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพัน นิดๆนั่นเองนะครับถือถือว่าไม่แพงนะแล้วด้วยให้ได้ความอลังการแบบนี้นะครับเหมือนกับคุณได้เล่น Metal Build ของแท้เลยนะคุณคิดไปเลยว่าคุณได้เล่น Metal Build ของแท้อะไรประมาณนี้นะแต่มันจะไม่ถึงขนาดนั้นมันจะเวอร์เกินไปนะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับไปกดติดตามกันไว้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูก็รอติดตามชมกันนะครับว่าจะเอาตัวโมโมโกะ Destiny โมโมโกะมาให้ทุกคนได้ดูกันตัวนั้น ประกอบไว้นานแล้วเหมือนกันซื้อพร้อมๆกันกับตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนั้นยังไม่มีปีกแข็งๆเลยนะเพราะว่าปีกโมโมโกะมันค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ของมันน้อยราคามันก็สูงซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีคนขายด้วยก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าตัวมาให้ดูก่อนแล้วกันเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย